สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรีวิว500นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวแบบ feel เกาหลีเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้แบบเหมือนแบบว่าไปต่างประเทศก็อาจจะยังยากอยู่เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากมาเที่ยว feel เกาหลีนะก็แนะนำมาที่เลยค่ะ Korean Town นะคะ คืออยู่ตรงที่ สุขุมวิท12นะจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ก็คือลงสถานีอโศกนะคะหรือว่าจะขับรถมาก็ได้ก็ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถให้เนาะค่าจอด30 บาท ถ้าเกิดว่าได้ปั๊มเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ2 ชั่วโมง นะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะในนี้นะก็จะมีเป็นแบบร้านอาหารแบบสไตล์เกาหลีนะคะ เธอด้วยเธอต้องมาอยู่กับเขาด้วยไม่งั้นเขาเหงา
<laughs>
เราจะกินร้านอะไรกันดีอะคะ อันนี้คือ
อ้าวเธอไม่ได้เดินดู
ใช่เราก็ยังไม่คิดนะว่าเราจะกินร้านอะไรแต่ว่ามาเดินดูก่อน ก็จะมีแบบร้านอาหารเกาหลีเยอะมากเลย จะเป็นแบบสไตล์ปิ้งย่างซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีร้านที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขายของเกาหลีด้วย ก็มีร้านนวดด้วยนะคะเมื่อกี้เห็นแล้วเผื่อเดินแล้วเหนื่อย คือมากลางวันอะคือร้อนมากนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมาก็อาจจะมาเป็นช่วงเย็นก็ได้น่าจะได้ feel สบายๆหน่อยนะคะ อันนี้คืออะไร น่ากินเหมือนกัน ตรงนี้สวยมากเลยอะแบบ feel เกาหลีมาก เราต้องขึ้นไปชั้น2ไหมแต่เธอเดินดูก่อนว่าถ้าอยากกินอะไร
อืม อืม
เนื่องจากพวกเรานะคะยังไม่ได้คิดมาเลยเนาะว่าเราจะกินอะไรกันดีนะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตเดินดูรอบๆไปทั่วก่อนนะคะ ซึ่งเท่าที่เราทราบมาเนี่ยที่นี่จะมีหลักๆทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ซึ่งอาหารการกินเนี่ยก็จะอยู่ชั้นแรกเยอะที่สุดเลยนะคะนี่เพื่อนๆเห็นกันเนาะเนี่ยมีลิฟต์ขึ้นไปชั้น2ชั้น3ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้เนาะว่าจะเป็นร้านขายของเกาหลีนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารตรงนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น1เนาะ ทีนี้เราลองขึ้นมาดูข้างบนกันบ้างดีกว่านะคะ มาสำรวจกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจแอบอยู่หรือเปล่า ขึ้นมาแล้วก็ขอขึ้นไปให้สุดเลยแล้วกันนะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มเดินวนที่ชั้น3นะ เราขึ้นไปชั้น3กันก่อนดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ร้านที่ชั้น3เนี่ยก็จะยังไม่เปิดให้บริการเนาะ จะปิดอยู่และส่วนใหญ่นะคะ ก็อาจจะมีเป็นร้านทัวร์ร้านหมอฟัน แล้วก็มีเป็นคลับด้วยนะทุกคน หูย อยากจะมาลองเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆ มาค่ะ กลับลงมาที่ชั้น2นะคะ ทุกคนก็ชั้น2ก็จะคึกคักกว่าชั้น3นิดนึงนะ ก็จะมีร้านอาหารน่ารักน่ารักหลายๆร้านเลยนะ จากป้ายโฆษณานะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากกินร้านนี้ร้านอาลีลังหรือกาลีลังเนี่ย อารีลังเนาะ เนี่ยนะเป็น premium pork barbecue บุฟเฟ่ด้วยนะคะทุกคนก็ยืนดูยืนเลือกอยู่สักพักหนึ่งนะคะ จนพนักงานก็มาบอกว่าวันนี้บุฟเฟ่ไม่พร้อมให้บริการนะคะ เหมือน คนอกหักใจสลายเลยค่ะ ก็เลยต้องไปหาตามหาบุฟเฟ่ร้านอื่นกันต่อนะคะ หลังจากที่เราอกหักจากร้านอารีลังนะคะแล้วก็คิดว่าชั้นหนึ่งนี่แหละจะต้องมีร้านอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ฟินๆให้เราแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้กินร้านอะไร ลงมาถึงนะคะ ก็เจอร้านจังวอนนะคะ แต่ว่าร้านนี้ไม่มีบุฟเฟ่นะคะ ก็ผ่านไปนะ ทีนี้ก็มาค่อยๆเดินดูนะว่ามีร้านบุฟเฟ่ร้านไหนอีกบ้าง ซึ่งเราเนี่ยไม่กินเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราต้องเป็นบุฟเฟ่ที่ เป็นหมูเนาะ เพราะว่าบุฟเฟ่เนื้อมันจะแพงกว่าบุฟเฟ่หมูนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ ดูเรนะคะ ดูเรก็ ยังก่อนดีกว่านะคะ ดูท่าทางจะแพงนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเรื่อยๆนะคะ budget เรานะคะ อยู่ที่ประมาณ 200-300 นะคะหุยนี่ร้านนี้เลยนะคะทุกคน 329 บาทนะคะ เด็ดมากๆนะคะ ควังฮันรูค่ะ ดูเมนูแล้วก็น่าสนใจนะ ดูคนเยอะด้วยดูน่าจะอร่อยนะคะ ดูจากบรรยากาศรอบๆแล้วก็คิดว่าโอเคนะคะ ก็เข้าไปกันเลยนะคะ ได้นั่งชั้น2ด้วยนะคะ ทุกคนมีความ p r i v a t มากๆเลยนะคะ มาถึงนะคะ ยังไม่ทันสั่งอะไรก็รู้สึกประทับใจเลยนะคะ เพราะที่นี่เขาใช้ ถ่านทุกคนก็ใช้ถ่านในการย่างหมูแสดงว่าหมูแล้วมันต้องหอมละมุนแน่ๆนี่ขนาดยังไม่ได้กินยังฟินขนาดนี้นะคะ ส่วนเมนูนะคะคือจะเป็นราคาบุฟเฟ่ของเขานะคะ คือเป็นตามช่วงเวลาเนาะอยู่ที่ 300ถึง329 ซึ่งรวมเครื่องดื่มแล้วค่ะทุกคนโคคาโคล่าคือมีหมดนะคะนี่นะคะ หมูเป็นสันคอหมูรสเผ็ดโกชูจังนะคะ มีไส้ย่างนะคะ ซุปสาหร่ายไข่เจียวนะคะต๊อกบกกี่นะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้น หมูสามชั้น หมักซอสเผ็ดโกชูจังโอ้ยน่ากินมากๆ สายแอลกอฮอล์ก็ไม่ต้องกลัวนะคะก็จะมีเป็นเหมือนโชจูให้ด้วยนะคะโอ้โหน่ากินแค่ดูเมนูก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ หมูหมักซอสโชโคจูจังอะไรสักอย่างนะคะโอ้โหอันนี้คือเด็ดจริงๆบอกเลยนะคะว่าเด็ดมาก ส่วนนี้ก็คือไส้ย่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสันคอเนาะแล้วก็หมูสามชั้นโอ้โหแล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้คือแบบเด็ดดวงให้มาแบบไม่กักนะคะ ทั้งกระเทียมบดกระเทียมไม่บดนะคะ ส่วนเส้นเส้นนี้คือตัวจับแชร์นะคะ หรือว่าผัดวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีซึ่งหอมน้ำมันงาอร่อยมากๆเลยนะคะ มาค่ะรีวิวอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นต๊อกบกกี่นะคะต๊อกบกกี่เขาก็คือนุ่มละมุนมากๆอู้ตายหกเลยนะคะ อันนี้นิดนึงผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ทำหกแล้วต้องยังไงคะทุกคน 7 8 9 แล้วอะค่ะ ไม่ใช่นะคะทำหกแล้วก็ต้องเช็ดนะคะ รับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงนะคะ ช่วยพี่พนักงานเขาจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะคะเอาจริงๆก็เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ เป็นคนรับผิดชอบนะ เอาจริงๆไหนๆก็พูดถึงพนักงานจะบอกว่าพนักงานที่นี่เขาบริการดีมากแบบใส่ใจผู้บริโภคมากๆเลยนะคะ มีแบบเปลี่ยนตะแกรงให้โดยที่เราไม่ต้องร้องขอเวลาเดินผ่านโต๊ะก็ช่วยปรับเตาให้นะคะ คือ บริการดีแบบเลิศๆ5ดาวจริงๆ อยากจะ tip service ให้แบบ 10 30 40% เลยนะคะ อ่ะ มาค่ะ รีวิวต่อนะคะ อันนี้คือตัวกระเทียมนะ เมื่อกี้ที่แบบที่เราให้ดูภาพไปแล้วนะว่าเขาให้มาเยอะมากไม่กักเลยเนี่ย ทั้งพริกสีแดงพริกสีเขียวเนาะกระเทียมบดแล้วก็กระเทียมเป็นชิ้นๆ ซึ่งกระเทียมเป็นชิ้นๆเนี่ยสมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบกินแบบกระเทียมย่างเนี่ยก็เอาไปย่างได้นะคะ คืออร่อยมากๆเลย นี่ เอาเตามาให้แล้วนะคะ ว้าวแค่เห็นก็แบบตื่นเต้นน่ากินแล้วค่ะ มาเลยค่ะคุณพี่เอาลงมาเลยค่ะ หนูพร้อมย่างแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ มาค่ะต่อค่ะ ปรุงน้ำจิ้มต่อนะคะ ด้วยกระเทียมคุ้มค่าของเราค่ะใส่เข้าไปค่ะ ไม่ต้องกักค่ะ เขาให้มาเยอะมากค่ะ กินยังไงก็ไม่หมดค่ะ กินจนปากเหม็นไปถึงพรุ่งนี้เช้าก็ไม่หมดนะคะ อันนี้ ซึ่งน้ำจิ้มที่นะคะเขาก็จะมี2สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกขวดนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับน้ำจิ้มสุกี้ผสมกับ กลิ่นคล้ายๆกับเต้าหู้ยีนะคะ ทุกคนก็อร่อย อร่อยดีนะแบบเราว่าอร่อยทั้ง2อันเลยอะส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็คือเห็นดำๆก็คือเป็นน้ำจิ้มพอนสึนั่นเองค่ะ ก็คือโอ้จิ้มกับหมูคืออร่อยทั้งคู่เลยนะคะ จิ้มสลับกันได้เลยค่ะ ฟินๆค่ะ หลังจากที่เราปรุงน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาย่างหมูกันเลยค่ะทุกคน คืออยากจะบอกว่าหมูเขาแบบของดีมากๆเลยนะคะ หมูชั้นดีแล้วก็หั่นมาแบบไม่บางเกินนะพอเอามาย่างแล้วมันพอดีมากๆเลยค่ะ แบบ มันฟินแล้วมันนุ่มยิ่งเป็นหมูที่หมักซอสโคชูจังนะคะก็คือแบบอร่อยแบบซอสมันเข้าเนื้อมันดีมากๆเลยนะคะ หมูเขาคือแบบที่สุดของที่สุดจริงๆยิ่งถ้าเกิดว่าคนไม่กินเนื้อนะแล้วว่าบุฟเฟ่ที่เนี่ยคือจะเหมาะเลยเพราะว่าหมูมันแบบเน้นๆจริงๆนะคะ อ๋อลืมบอกไปเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้นไปตักบุฟเฟ่เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นบุฟเฟ่แบบ à la carte ก็คือมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นเลยเนี่ย คือจังหวะแรกที่เราหย่อนก้นมานั่งเนี่ยเราไม่ต้องเอ่ยปากสั่งหรือว่าชี้สั่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ เนื่องจากว่าพนักงานเนี่ยจะเอาทุกเมนูของที่มีในร้านเนี่ยมาวางให้เราหมดเลยเหมือนกับว่าให้เราลองชิมทุกอย่างที่มีในร้านเลยนะคะ ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเกิดว่าเราชอบอะไรเราก็ออเดอร์เพิ่มได้หรือว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ต้องกินนะคะ ทุกคนเราก็บอกพนักงานว่าอันนี้คิดว่าไม่ทานค่ะก็ให้เขาเก็บไปนะ เดี๋ยวมันจะเหลือแล้วเดี๋ยวจะโดนปรับเดี๋ยวหาไม่เตือนนะจ๊ะ ทานจนอิ่มแล้วนะคะ ก็บอกว่าประทับใจทั้งในรสชาติแล้วก็การบริการมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็มารีวิวดูอีกรอบนึงนะว่าสุดท้ายแล้วหลังจากที่กินไปทุกเมนูของทางร้านเนี่ยชอบอะไรที่สุดนะคะ มานั่งดูกันนะ และผู้ชนะในแมตช์นี้ก็ได้แก่สันคอหมูรสเผ็ดโกชูจังนั่นเองค่ะ
ดีไหมคะ โอเคทุกคนถ้าเกิดว่าวันไหนใครแบบอยากกินบุฟเฟ่ต์แบบราคาแบบ300แต่ได้ของดีๆนะ ก็แวะมาเดินเล่น ที่โคเรียทาวน์ได้นะคะ ก็คือมีหลายร้านให้เลือกน่าค่ะแต่จะเข้าเฟรมไหม วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ